สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวจี้เครื่องรางหมวกดิชาร์จไททาเนียมนะจี้นี้นะครับ นี่นะ <laughs> ผมหมดไปนะครับ แปดพัน กว่าเพชรเลยกว่าจะได้มานะความสามารถของมันนะครับ เป็นหมวกคุมเต๋าแม่นยำ ห้าสิบสี่ เปอร์ เมื่อใช้ไอเทมบุคีเนี่ยจะบวกเพิ่ม สิบห้า เปอร์นะ มีป้องกันการบังคับย้ายหรือการดักจับ แปดสิบ เปอร์ ใช้ได้สองครั้งนะครับ ยังไม่หมดนะอ่าเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกแลนด์มาร์คของฉันก็จะมีโอกาส หกสิบ เปอร์อ่าใช้เอฟเฟกต์ผลกระทบเอฟเฟกต์ผลกระทบเนี่ยมันจะทำลายจี้ที่จำกัดครั้ง หรือการ์ดที่จำกัดครั้งนะครับ แล้วก็บล็อกการ recharge อ่าของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสอง turn นะครับผม ผมจะเล่นกับตำนานวินเทอร์นะเซตที่ผมจะเล่นก็มีนะครับ หมวกใหม่นะ หมวกดิชาร์จไททาเนียม โล่พิทักษ์ราชาที่ถูกเนรเทศ บอทสวิตฟองสบู่ และก็ บัตรเชิญของกระต่ายกระโดด เดี๋ยวมาดูกันนะว่า หมวกไทยไม่ใช่ดิ หมวกดิชาร์จไทเทเนียมเนี่ย ถ้าเอามาเล่นกับวินเทอร์ มันจะ โหดหรือเปล่านะครับผม มา เจอกับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ จำชื่อไม่ได้ อีโวเพชรทิเบล เออ เอ้ย ใส่หมวก อ่า ดิชาร์จไทเทเนียมมาด้วยนะ ว้าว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  มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายไหม ไม่มี หรือว่ามี มีที่ตัวเปล่านะ ย้ายไปในแถว สร้างส่วนผีเสื้อ เบิ้ลสามครั้งไปไหนก็ได้ อ๋อ ไม่มีนะครับ ไม่มี ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย คือ ตัด discharge เนี่ย ถ้ามีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเนี่ย มันจะป้องกันการตัด recharge ได้นะ อย่างวินเทอร์เนี่ย มีใช่ไหม มีความสามารถนั้น เนี่ย ผมเลือกเลยนะ เราจะได้กันตัด recharge เขาครับ เออ เออ ปั๊บ อืม ยังไง แปนติด อ่า กลับเมืองไหมเนี่ย ฮะ อ๋อ เปิดเทศกาลก่อนนะ ปั๊บ อืม สร้าง สร้างแลนด์มาร์คแรก เตือนด้วยใบเหลืองนะ เดี๋ยวผมกลับเมืองนะ กลับเมืองเสร็จเปิดเทศกาลแล้วก็ลุ้นบัตรเชิญ ถ้าบัตรเชิญติดนะ ก็จะ จะ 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 เออ จะทำให้เขามาตกเมืองได้ เปิดเทศกาลกันไปทีนึง อืม นี่นะ ป้องกันการบังคับย้ายหรือการดักจับ เอ้า เฮ้ย อันนี้ของการ์ดเหรอ ของการ์ดนะ โอ้ยังมีของหมวกอีก เดี๋ยวนะ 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 จะทอยสิบสองได้ไหม สองกับหลังนะ สาบไหม มับ อ่า สาบเนี่ย เออ ปั๊บ แฝนว่าไง แฝนไม่ติดนะ อ่า ห้าได้ไหม ได้นะครับ ได้ เราจะกลับเมืองดีไหม กลับเมืองแล้วเปิดวาล์วน้ำ เออ ไม่เปิดดีกว่า กลับเมืองเฉยๆดีกว่า ปั๊บ เออ แล้วก็กลับเมืองปั๊บ แล้วก็ เปิดเทศกาลนะ สร้างไปสองแลนด์มาร์คเตือนด้วยใบแดงนะ ตกเมืองปั๊บ อ่า ตัด recharge นะครับ ตัด recharge หมวกหายไหมเนี่ย เอ้ย หมวกไม่หาย เอ้ย หมวกไม่หายทุกคน อ้าว ตัดการ์ดสี่สิบไม่ตัดนะ แล้วก็ เชิญดีไหม ถ้าเชิญมาเมืองไม่แพง เฮ้ย ผมไม่เชิญดีกว่า ปล่อยไว้งั้นแหละ อ่า warp ตอนเริ่ม turn นะครับ เพชรทิดเบลไม่ไปนะ ตอนนี้เขาโดนตัด recharge แล้ว อืม ปั๊บ ยังไง อ่ะล้มมาลายนะครับ ล้มมาลาย มา เจอกับ หนูเอื้อยนะครับ นี่หนูเอื้อยเนี่ยมีความสามารถจำกัดครั้งใช่ไหมโอ้โหยังโหดเลยทุกคนใส่หมวกเกี้ยวมาด้วยทำไมเราจะเปิดเทศกาลเข้าเขาเนี่ย อ่ามียกเว้นนะจากแทมบูรินจักรพรรดินะตกเมืองขังฟองสบู่ตัดการตายเลยเนี่ยเราเนี่ยอย่าหาเรื่องไปตกเมืองกันนะ ไม่ใช่ตกเมืองตกแลนด์มาร์คเขาเออแล้วก็มีเรือผีด้วยโอ้ ส่วนการ์ดก็ มีแปนเนาะมีแปนในตัวแล้วก็มีอ่าทาสีนะว้าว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  มีทาสีจำกัดครั้ง ใจเย็นเพื่อน ยังไง อัดเบิ้ลสามครั้งไปที่ไหนก็ได้นะอ่าผมเลือกกันวิแล้วกันฟาบ ฟาบเออ ถอยสีได้ไหม ถอยสีได้กลับเมืองบัตรเชิญติดเชิญมาอ่าตกเมืองเราปั๊บ <laughs> อาจจะโดนตัด recharge ได้ยังไงบัตรเชิญติดนะ มาหกสิบเปอร์ จะตัดให้ไหม ซุบเข้าไปหนึ่งยังไงแพบเข้าไปไอ้นี่ตัด recharge เลยทุกคน จากเนี่ยทาสีเขาเนี่ยสองครั้งกับแปนเขาสองครั้งก็จะหมดไปนะแล้วก็จะ recharge ไม่ได้สอง turn น่ะตก landmark ตัวเองก็จะไม่ recharge สอง turn อ่า ปั๊บมาแปนติดนะกลับเมืองมะเนี่ยกลับเมืองหรือเปล่ากลับเมืองหรือเปล่าเปิดเทศกาลไปทีนึงโอ้ติดหมวกเกี้ยวนะครับติดหมวกเกี้ยว ไม่กลับเมือง ง่ายเอาวืดนะจะถอยเจ็ดออกห้าซาไปทีนึงเออ อัดโดด กลับเมืองมะเนี่ยกลับเมืองนะกลับเมืองนะ เปิดเทศกาลไปทีนึง อัดจ่ายสบายสบายกลับเมืองก่อนกลับเมืองก่อนโอ้โดนเอฟเฟกต์อ่าผลกระทบอีกนะครับโดนซ้ำ
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดเทศกาลไป เอาหมวกเกี้ยวไม่กันนะมับ ตัดซ้ำเข้าไปอีกโอ้โห เรียบร้อยนะ มา เจอกับ รากอนนะ
ว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่น
ได้เล่นก่อนโอ้โหรากอนยังโหดเลยทุกคน ยังเอายังเอา เออผมเลือกกันวิกแล้วกันปั๊บ อืม บัตรวิทถอยกับหลังนะปั๊บ ถอยกับหลัง
พื้นที่พิเศษ
อ่าเปิดวาล์วน้ำ เปิดวาล์วน้ำก่อน ปั๊บ สร้าง สร้างสามหลังย้ายไปจุดยืนจากความสามารถของวินเทอร์นะชาร์จโลทองไหม อ่า เราเจอสายวิก <laughs> ไม่ต้องรีบให้มันชาร์จโลทองก็ได้ คือถ้าเอามาเล่นกับการ์ดที่มีชาร์จโล่นะ มันก็จะแข็งแกร่งขึ้นครับ ใช่ไหม หรือจะใส่จี้ที่มีโคมป้องกันให้มันก็ได้นะ
สอง
มันจะได้มีโคมป้องกัน อ้า เบิร์นก็ได้แลนด์มาร์กนะ ถอยสี่ไปยังไง ลากอน
ตาฉันแล้ว
ไม่มีอะไรนะครับ ไป เราจะตามไปเก็บงาน <coughs>
สอง
อ้าวชาร์จโล่ทองแล้ว ชาร์จโล่ทองไม่เกี่ยวกับหมวกนะครับ แปนว่าไงแปนติดเลยนะครับแปนติดเลยกลับเมืองไหมเนี่ย
โปรดเลือกพื้นที่
คูณสองเฉยเหมือนจะไม่กลับเมืองใช่ไหม บัตรเชิญกระต่ายกระโดดอ้าวหมวกเกี้ยวไม่กันเหรออันนี้ไงตัดรีชาร์จเลยนะครับปูตัดดีอยู่นะหกสิบเปอร์ เฮ้ยถ้าตัดรีชาร์จเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คืออะไรช้างฉีดน้ำสองพันยี่สิบสามอ๋อ เดี๋ยวถอยกำลังก่อนปั๊บ เออ
เสี่ยงดวง
เก็บการ์ดบัตรเชิญว่าไง
โปรดเลือก
บัตรเชิญบัตรเชิญติดนะ กลับเมืองด้วยโอ้โห แจ๋วอยู่นะ อัดเชิญมาทีนึงยังไงมับขังอีกไหมขังอีกโกตัดดีชาร์จซ้ำเข้าไปอีกนะ ตัดการ์ดสี่สิบตัดด้วยโอ้โหเรียบร้อย มา เจอกับ ดีดี้นะครับ
กันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
ดีดีโอ้โห ยังโหดเลยดีดี ไอ้ยะตัวอีโวนะครับตัวอีโวอีโวดีดี รุ่นแรกนะ <laughs> เออผมเอากันบิ๊กดีกว่าฟ้าบ อ่า เดี๋ยวเราจะ ถอยสิบสองไป
สิบสอง
ปั๊บ
ตกพื้นที่
แล้วก็เปิดวาล์วน้ำปั๊บ แปนว่าไงอ้าวแปนโดดเลยนะครับแปนโดดเลยอยู่แถวนี้แหละเราเดี๋ยวรอ รอดูเขาเขาจะไปตรงไหนปั๊บอืมเปิดเทศกาลนะ จบ turn ดักไหมเนี่ย มับ มาจบ turn ไม่ติดตั้งน้ำน้ำแข็งนะ ไม่ติดตั้งปั๊บก็ไม่ดักนะ เอาแล้วถอยลงแท่นนะ เขาเนี่ยเป็นสายวิกนะครับสายวิกจ๋าเลย ยังไงสร้างแลนด์มาร์คสุ่มสร้างแลนด์มาร์คไหม ฮะ สุ่มสร้างแลนด์มาร์คเหรอ ใช่ไหม อ่า ไปแถวนะครับไปแถว อ๋อสุ่มสร้างแลนด์มาร์คทุกคนก็สุ่มสร้างแลนด์มาร์ค โดนก๊อปปี้ผมติดนะเออ ทำไงดีนะทำไงดีนะ เออ สาบไหม ไม่เอาดีกว่า เออเบิร์นไปก่อน อืมยังไง แปนติดนะกลับเมืองไหมเนี่ยกลับเมืองนะครับกลับเมืองเออ เปิดเทศกาล กลับเมืองก่อนนะกลับเมืองก่อนฟับ บัตรเชิญติดไหมบัตรเชิญติดนะครับบัตรเชิญติดถ้าเชิญมานะตัด recharge ปั๊บเนี่ย skill ยกเว้นเก้าสิบเปอร์สองครั้งเขาก็จะหมดไปนะครับ มับยังไง ฮึบตัด recharge เลยทุกคนโอ้โห ตัดการ์ดด้วยโอ้โห สุดยอดสุดยอดอ่า เขาไม่ยกเว้นแล้วล่ะเออยกเว้นไม่ได้แล้วโอ้หายไปแล้วนะครับหายไปเลยหายไปในอากาศเปิดเทศกาลเป็นหนึ่งหมวกเกี้ยวว่าไง ไม่ใช่หมวกเกี้ยวเนี่ยหมวกอ่าใบพัดนะหมวกใบพัดแต่ความสามารถมันคล้ายกับหมวกเกี้ยว
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เป็นไงทุกคนโอ้ใช้ดีอยู่นะ ตกปั๊บตัดปุ๊บเลย เนาะ อ่าผมแนะนำว่าเอาไปเล่นกับการ์ดที่มีพวกอ่าโคมป้องกันนะอย่างวินเทอร์เนี่ยมีชาร์จโล่ทองนะหรือไม่ก็ใส่จี้ที่มีชาร์จโคมป้องกันไป มันก็น่าจะแข็งแกร่งขึ้นอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครสนใจก็ไปตามหาได้เลยนะหมวกดิชาร์จไททาเนียม